3 สาเหตุที่ทำให้รถเราวิ่งไม่ออกเหยียบไม่ขึ้น ที่เราสามารถจะตรวจสอบเองได้มาชมกันว่ามีอะไรบ้างสำหรับเจ้าคันนี้เป็น Toyota Revo วันนี้เราจะเกี่ยวกับรถดีเซลเลย สาเหตุแรกเลยดูที่กรองอากาศครับเอาออกมาเป่านะครับทำความสะอาดโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะทำความสะอาดหรือเปลี่ยนทุกหมื่นโลหรือ 20,000 โลดูว่าเราใช้เยอะแค่ไหนกรองอากาศนี้เราตรวจเช็คได้ง่ายๆเลยครับตรวจสอบเองได้ อย่างที่2นะครับเป็น Air 4จะอยู่ตรงปลายของตัวกรองอากาศเลยเราใช้ไขควงดึงขึ้นมา ถ้ามันสกปรกเราใช้โซแนกฉีดล้างทำความสะอาดได้เพราะว่าไอ้คราบเขม่าถ้ามันสกปรกมันจะทำให้อากาศที่เข้าไปในเผาไหม้ในเครื่องยนต์เนี่ยทำงานได้ไม่ดี อันนี้อาจจะยากนิดนึงสำหรับลูกค้าที่ไม่ค่อยเป็นรถเลย ก็คือกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเรามาล้างทำความสะอาดดู เวลาที่เราเข้าศูนย์บริการเช็ครถทุกหมื่นโลหรือ 6 เดือนเราจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็พร้อมกับการเปลี่ยนกรองโซล่าเลย แต่ถ้าสมมุติว่ารถของเราใช้น้อย เราก็เปลี่ยนทุก 12 เดือนเปลี่ยนครั้งหนึ่งแต่ถ้ารถเราวิ่งเยอะก็อยากจะให้เปลี่ยนทุก 10,000 กิโลเลยเพราะว่าของพวกนี้ถ้ามันสกปรกน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะเข้าไปอยู่ในห้องเผาไหม้มันจะทำให้การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์แล้วก็ทำให้เครื่องยนต์เร่งไม่ออกแต่นี้เป็นเบื้องต้นที่เราจะทำได้เองในการตรวจสอบรถของเรา แต่ถ้าสมมติว่ามีพวกไฟเครื่องโชว์อะไรโชว์แนะนำเข้าศูนย์บริการ อันนี้จะเป็นปัญหาที่ใหญ่และก็จะให้ช่างที่มีความชำนาญการได้ชม ได้ตรวจสอบดูถูกใจหรือว่าชอบคลิปที่เราทำฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้สักนิดนึงหรือถ้าคุณลูกค้ามีคำถามเกี่ยวกับเรื่องรถคอมเมนต์มาได้เลยยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ